นะคะสำหรับร้านจินตนากาแฟน่านนะคะวันนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์กาแฟนะคะ อยู่เยอะแยะมากมาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอามาตีบูดนี่เหี่ยก่อนได้ยินจื่อเมินละจะใครถาม
นะคะ เจ้า
จะใครถามว่าจินตนาเป็นชื่อของไผเราได้แรงบันดาลใจมาจากอันหยังและเจ้าของอยู่ตรงไหนใครหัวไผเป็นคุณจินตนาเอี่ยครับ เราให้ฟังสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าหนูชื่อซาซี่มนุนท้านะคะแต่เป็นพนักงานร้านนะจ๊ะ
ครับ
จินตนาก็คือเป็นชื่อเจ้าของร้านค่ะ
ครับ
กุเตียอ่าแต่เหมือนจะใจเจอกาแฟมณีพฤกษ์ค่ะเจอร้านแล้วพอดีว่า
อ๋อ
ตอนนั้นตอนที่แรงบันดาลใจที่แรกคือแกทำงานเกี่ยวกับอ่าโครงการนั้นนี้ค่ะ
ครับ
แล้วดังพอมาพอเปิ่นปลูกกาแฟคือชาวบ้านเปิ่นปลูกกาแฟใต้ร่มไม้โดยที่บ่ต้องตัดต้นไม้นี่นะคะ
วัดพระธาตุแช่แห้ง
อันนั้นก็
กาแฟ
จัดงานเจ้า
เพื่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะสโลแกนของร้านเราก็
นะครับเขาได้ยินเขาได้ยินมณีพฤกษ์มาอย่างเมินก็คือคุณ
จัด
ค่ะ
จินตนาเปิ่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนมณีพฤกษ์มาอย่างเมิน
งานพอดี
ค่ะ
แล้วจากนั้นมาล่ะครับ
จากนั้นมันก็เปลี่ยนจะเป็นกาแฟจินตนาเอ้ย
โอ้ ดูบันไดนาคเปิ้นดู
เปลี่ยนเป็นชื่อจินตนากาแฟน่านค่ะ
ก็คือ rebrand เห็นน้อย
ยาวขนาด
ค่ะ rebrand เพราะว่าเขาบ่ได้ใจกาแฟจากมณีพฤกษ์อย่างเดียวเนี่ยค่ะ
หนึ่ง หลากหลาย
เลยใช่หลากหลายดอยของในเมืองน่านนี่นะคะ
จุดเด่นของจินตนากาแฟน่านคืออันหยังครับ มันมีความโดดเด่นของกาแฟ กาแฟเขาได้ยินได้ฟังเนี่ยอาราบิก้าหรือโรบัสต้านี่เขาใจอันอย่างในร้านกาแฟเขาเป็นหลัก
โอ้ หาวละหาวละ
แล้วก็ณตอนเนี้ยเอามาจากดอยได้ผ่องไข่หู้อะครับนอ
อ๋อถ้ากาแฟร้านที่ชงเป็นเครื่องดื่มเจ้าใจเป็นหลักๆก็คือเป็นจากดอยดอยมณีพฤกษ์ค่ะ
ครับ
ดู
อ่าแต่ตอนนี้คือเราจะ.
มันนี่พลึก